ก็แก้ปัญหากันไปนะครับ ขณะที่จังหวัดลพบุรี ตอนนี้ยังคงเดินหน้าแก้ไขปัญหาลิงนะครับ ล่าสุดในที่ประชุมคณะกรรมการอำนวยการและคณะทำงาน นอกจากจะมีการสรุปผลการดำเนินงานตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนกระทั่งถึงสิงหาคมนี้ที่สามารถดักจับและเคลื่อนย้ายลิงไว้ที่สถานที่อนุบาลลิงตำบลโพเก้าต้นได้ตามเป้าหมายแล้วนะครับ จังหวัดยังเตรียมสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในเขตเมืองเก่า เพื่อบูรณาการการพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจร่วมกันด้วยครับ โดยนายอัมพล อังคภากรกุล ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการและคณะทำงานสนับสนุนการแก้ไขปัญหาลิงจังหวัดลพบุรี โดยที่ประชุมร่วมวางแผนการดำเนินการเคลื่อนย้ายลิงต่อเนื่องครับ จากปัจจุบันที่สามารถดักจับและเคลื่อนย้ายลิงได้รวมจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ตัวนำเข้ากรงลิงที่สถานีอนุบาลลิงตำบลโพเก้าต้นจำนวน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก ตัว เป้าหมายที่เอาวางเอาไว้นะตามเป้านะครับ
ครับ
และหลังจากนี้จะเข้าสู่มาตรการระยะยาวในการเดินหน้าเคลื่อนย้ายลิงจากสถานอนุบาลลิง ไปยังสถานที่อื่นที่เหมาะสมก็คือ เขตห้ามล่าพันธุ์สัตว์ป่า ขออภัยครับ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาสมโพธิอำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ซึ่งมีพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ครับกว่า แปดพันสี่ร้อย ไร่ โดยเจ้าหน้าที่กรมอุทยานร่วมกับอำเภอชัยบาดาลดำเนินการเข้าไปประชาคมกับชาวบ้าน เพื่อสร้างความเข้าใจในการดำเนินการในครั้งนี้ นอกจากนี้ครับจังหวัดลพบุรีจะนำข้อมูลที่ได้ดำเนินการทั้งหมด มาสรุปอีกครั้งและมอบให้กับสถิติจังหวัดลพบุรีทำแบบสำรวจความพึงพอใจของพี่น้องประชาชนในเขตเมืองเก่าลพบุรี มีกว่า หนึ่งพันสองร้อย ครัวเรือนนะครับว่าต้องการลิงคงเหลือไว้ในเขตเมืองเก่าลพบุรีหรือไม่ โดยจะเริ่มแจกแบบสำรวจในต้นเดือนกันยายนนี้ครับ อ่าตอนนี้ก็น่าจะเริ่มแจกไปแล้วล่ะ
ครับก็รอติดตามกัน
อ่ายัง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 สิงหากันยาเดือนนะ
ครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปว่าน้องๆเนี่ยจะอยู่มากอยู่น้อยในเขตเมืองเก่ากันต่อไปนะมีเป็นประชามติของคนในพื้นที่
<laughs> ขอไป เออ เพราะก็ยังมีคนคิดแบบนี้อยู่ไงคุณธีระว่านึกถึงลพบุรีก็ลิงลพบุรี
ครับ อ่าใช่แต่ว่าก็ต้องดูอยู่ในปริมาณที่ควบคุมได้แล้วก็ไม่ทำร้ายไม่สร้างความเดือดร้อน
เออ อ่าจำนวนเท่าไหร่ที่ไม่สร้างความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนเพราะว่าข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้คือคนทำมาหากินไม่ได้ขนาดใช้ชีวิตประจำวันไปซื้อของที่ตลาดยังไปลำบากเลย
อืม อ่า ต้องระมัดระวังนึกว่ามีโจรมีขโมยก็คือเจ้าลิงจ๋อเนี่ยแหละ
เออ ลิงมาขโมยของแล้วมันยังมีขับมอเตอร์ไซค์อยู่ลิงกระโดดถีบ
อ่า อ่า
มอเตอร์ไซค์ล้มเกิดอันตรายก็มี
ใช่ ครับผมก็ต้องดูกันต่อไปอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
อืม